ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanokwan Palahan ค่ะ นิสิตปริญญาโทสาขาหลักสูตรและการสอน คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอนค่ะ ร่วมกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ CAI นะคะ เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์ค่ะสำหรับนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ คือ 1 เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ แบบสืบเสาะแสวงหาความรู้ร่วมกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ 2 เพื่อหาประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของนวัตกรรมการเรียนรู้ สืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่พัฒนาขึ้นค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดลำพัน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของกรอบแนวคิดนะคะ ก็จะมีทั้งตัวแปรต้นและตัวแปรตามค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ คือ ขั้นตอนการกระตุ้นความสนใจโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI ค่ะ 2 นะคะ เป็นขั้นสำรวจค้นหาค่ะ 3 ค่ะ เป็นขั้นอธิบายความรู้ 4 ขั้นขยายความเข้าใจค่ะ และ 5 นะคะ ขั้นตรวจสอบผลโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI ค่ะ ในส่วนของตัวแปรตามนะคะ 1. พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะแสวงหาความรู้ ร่วมกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ 2 นะคะ หาประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ของนวัตกรรมการเรียนรู้สืบเสาะแสวงหาความรู้ ร่วมกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI เรื่องระบบสุริยะจักรวาล และปรากฏของดวงจันทร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่พัฒนาขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับแผนการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ เป็นการวิเคราะห์แนวคิดทฤษฎีค่ะ จะมีการเริ่มวิเคราะห์แนวคิดนะคะ ในวันที่ 20 สิงหาคม 2566 ค่ะ ค่ะ ส่วนขั้นที่ 2 นะคะ เป็นการออกแบบการเรียนการสอนค่ะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2566 ค่ะ 3 นะคะ พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ เขียนแผนการสอนค่ะ แนบแผนการสอน 3 แผน เครื่องมือวัด ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนค่ะ ค่ะ ในวันที่ 9 ถึง 17 กันยายน 2566 ค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะ เป็นการนำไปใช้ 2-3 ครั้งค่ะ วันที่ 18 ถึง 29 กันยายนค่ะ ค่ะ และขั้นสุดท้ายนะคะ เป็นการประเมินผลนะคะ คะแนนก่อนเรียน 1 ครั้ง ระหว่างเรียน 3 ครั้ง และเป็นการทดสอบหลังเรียนอีก 1 ครั้งค่ะ ในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งนวัตกรรมของเรานะคะ จะใช้แผนนะคะทั้งหมด 3 แผนค่ะ ซึ่งแต่ละแผนนะคะจะใช้เวลาในการสอนนะคะ แผนละ 2 ชั่วโมงค่ะ รวมทั้งหมดนะคะเป็น 6 ชั่วโมงค่ะ ค่าสถิตินะคะที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะมีนะคะ 1. การวิเคราะห์ประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน 90/90 ค่ะ 2 นะคะ การวิเคราะห์ประสิทธิภาพตามเกณฑ์ประสิทธิภาพนะคะ 80/80 นะคะ หรือว่า E1/E2 ค่ะ 3 นะคะ การวิเคราะห์ดัชนีประสิทธิผลของนวัตกรรมค่ะ ก็คือ EI นั่นเองค่ะ ในส่วนผลคะแนนนะคะ จากการใช้นวัตกรรมของเรานะคะ คือ 1 นะคะ คะแนนรวมนะคะ การทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เท่ากับ 85 คะแนนค่ะ คะแนนรวมการทำแบบฝึกหัดครั้งที่ 1 นะคะ เท่ากับ 130 คะแนน คะแนนรวมการทำแบบฝึกหัดครั้งที่ 2 นะคะ เท่ากับ 122 คะแนนค่ะ คะแนนรวมการทำแบบฝึกหัดครั้งที่ 3 นะคะ เท่ากับ 143 คะแนน และคะแนนรวมการทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เท่ากับ 249 คะแนนค่ะ ค่ะ โดยสรุปนะคะ ประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน 90/90 นะคะ เท่ากับ 83.00 ซึ่งมีประสิทธิภาพต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะ ค่ะ ประสิทธิภาพตามเกณฑ์ประสิทธิภาพ E1/E2 นะคะ เท่ากับ 87.78/83.00 ค่ะ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะ ท้ายนะคะ ค่าดัชนีประสิทธิผลของนวัตกรรมนะคะ เท่ากับ 0.7628 ค่ะ ค่ะ แล้วดิฉันนะคะก็หวังว่านวัตกรรมนะคะที่ผลิตขึ้นมานะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์นะคะ ให้แก่ผู้ที่สนใจแล้วก็นักเรียนนะคะ ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ